สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปก็ proof with word นะเราจะมาหาพื้นที่สีเขียวนี่กัน นะ A เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมรัศมี 1 หน่วย B เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมรัศมี 1 หน่วย C เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมรัศมี 1 หน่วย สัมผัสกันแบบนี้นะ พื้นที่สีเขียวตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ สามเหลี่ยมสีชมพูนะสามเหลี่ยม ABC จาก A มาที่นี่รัศมีก็ 1 จากจุดนี้มาที่นี่ก็รัศมี 1 มันทั้ง 3 ด้านนะ ยาวเท่ากัน 2 หน่วยนะ สามเหลี่ยมด้านเท่านะยาวด้านละ 2 หน่วย พื้นที่มีค่าเท่าไหร่ ดูภาพนี้ประกอบกันนะ มุมนี้ 60 ด้านนี้ 1 ด้านนี้ 1 ส่วนสูงก็เป็นรูท3มันพื้นที่สามเหลี่ยมสีชมพู1/2 คูณฐานคูณสูง ได้รูท3พื้นที่ sector สีฟ้าอันนี้จุดศูนย์กลาง A นะ มุมนี้ 60 องศา นั้นพื้นที่ก็1ใน 6 ของพื้นที่วงกลมรัศมี 1 ก็พายส่วน 6 ถ้าเราเอาพื้นที่เนี่ยสามเหลี่ยมสีชมพู ตัดชิ้นนี้ออกไป ตัดชิ้นนี้ออกไป ตัดชิ้นนี้ออกไปนะ จากภาพนี้นะ เดิมเนี่ย A B C พื้นที่สามเหลี่ยมสีชมพู ตัดชิ้นนี้ออกไป ตัดชิ้นนี้ออกไป ตัดชิ้นนี้ออกไปก็เหลือตรงกลาง ตรงกลางคือพื้นที่สีเขียวที่เราต้องการ นะเพราะฉะนั้นพื้นที่สีก็เท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยมสีชมพู ลบทิ้งด้วย 3 เท่าของพื้นที่ เนี่ย sector สีฟ้าคำนวณแล้วก็เป็นรูท3ลบพายส่วน2นะในคลิปนี้ก็ proof with word ก็มีขั้นตอนให้เห็น 3 ขั้นตอน ได้พื้นที่สีเขียวนี่แหละ นะสนใจสาระน่ารู้แบบนี้ก็ติดตามคลิปต่อไปก็ นะมีการมองภาพเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้อีกคลิปหนึ่งนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ